สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบ มิถุนายนนะครับ วันนี้ตลาดหุ้นก็ติดลบลงไป สิบสอง จุดครับ จนช่วงเช้าค่อนค่อนข้างแรงชัดเจนว่าเป็นขาลงครับ นี่เป็นกราฟเซตนะครับ ราย สี่ ชั่วโมง จะเห็นว่าเป็นเทรนขาลง ลงแล้วก็ย่อ แล้วก็ปรับตัวขึ้นเล็กน้อย แล้วก็ลงต่อลึกลงไป ปรับตัวขึ้น แล้วก็ลงต่อลึกลงไป ปรับตัวขึ้นลงต่อ แล้วก็ลงไปอย่างเงี้ย เป็นเทรนขาลงอย่างแน่นอนครับ ก็เท่าที่ผมดูถ้ารอบนี้ ถ้าหุ้นไม่ได้ดีดตัวแรงถึงขนาด หนึ่งสามสามศูนย์ ก็ยังเป็นเทรนขาลงครับ ส่วนวันนี้ เอ่อ ก็ส่วนมากผมจะดูในชาร์ตที่เป็น top gainer ครับ หาหุ้นบวก เพราะผมไม่นิยมเล่นหุ้นลบ เขาเลยต้องหาหุ้นบวก วันนี้ก็เจปาร์คครับ หุ้นเกี่ยวกับทำที่จอดรถ มีธุรกิจเป็นที่จอดรถนะครับ อย่างแรกก็เป็นที่จอดรถของตัวเอง แล้วก็ รับบริหารที่จอดรถของคนอื่น แล้วก็เข้าไป บริหาร รับจ้างบริหารด้วย อ่า เป็นธุรกิจที่เหมือนกำลังโต ยิ่งในกรุงเทพนี่การบริหารดี ก็มีชัยไปกว่าครึ่งครับ กราฟก็ตัดขึ้นมาครับ ทั้งแนว week แนว day แล้วก็แนว สี่ ชั่วโมงครับ แต่ว่า book value นี่ค่อนข้างจะเยอะหน่อย สี่เปอร์เซ็นต์ เลย ส่วนค่า พี อี อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ่า dividend yield ก็ประมาณ ศูนย์จุดเก้า มีเคยมีการจ่ายปันผลนะครับ จ่ายปันผลอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สามเจ็ดห้า บาท แล้วก็มูลค่าตลาด Market Cap ก็อยู่ที่ประมาณ แปดร้อย ล้านครับ หนี้สินก็อยู่ประมาณ สองร้อย ล้าน ก็ถือว่าไม่เยอะ แต่เป็น ลักษณะบริษัทเล็กๆนะครับ เพิ่งเข้าตลาดมาไม่นานเท่าไหร่ ส่วนไปดูอีกตัวครับ หุ้น เอส ที พี ไอ ครับ หุ้นที่ทำ อ่า เขาเรียกอะไร แนะนำไปวันก่อนนะครับ ตัวนี้ก็ตัดขึ้นมา ก็สวยครับ เป็นแท่งเทียนใหญ่ๆ เวลาเลือกหุ้นนี่ให้เลือกแบบเป็นแท่งเทียนสีเขียวแท่งใหญ่ๆครับ เพราะมันแสดงถึงการมี power เห็นไหมครับ ระดับ week ระดับ week นี้ยังไม่ชัดเจน แต่ว่าตัดเส้น อี เอ็ม เอ สามสิบห้า ขึ้นมาแล้ว แล้วก็กำลังวิ่งอยู่บนเส้น อี เอ็ม เอ สามสิบห้า หมายความว่ากำลังจะปรับตัวเป็นขาขึ้นครับ นี่รอเส้น อาร์ เอส ไอ ดีดขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง มีแรงซื้อเห็นไหมครับ ลงมาตั้งเหลือ สามบาทยี่สิบแปด แล้วก็ดีดกลับมาอยู่แถวๆ สามบาทสามสิบแปด เข้าใจว่าพอขาใหญ่สะสมหุ้นบริเวณนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็ดีดเกิน สามจุด อ่า สาม สามบาทห้าสิบ ขึ้นไปเมื่อไหร่ก็ยิงยาวเลยครับ อ่า แล้วเรามาดูตัวอื่นกันว่ามีตัวอะไรน่าสนใจบ้าง ก็มี เอ เอ ไอ ครับ ที่วันนี้ดูเหมือนมี power เหมือนกัน อ่ะ เนี่ย เห็นไหมผมชอบแท่งเทียนสีเขียวๆ โตๆหน่อย อ่า แล้วก็เราเวลาเราซื้อเนี่ย เราไม่ซื้อบนยอดนะครับ เรารอแท่งแดงๆเล็กๆข้างๆ พอหมดแท่งแดง มันก็มักจะไปเป็นแท่งเขียวใหญ่ๆเหมือนเดิม อ่า ถ้าดูรายวีคนี้ก็ยัง ยังเป็นขาขึ้นอยู่ครับ A เอ เอ ไอ แล้วขึ้นค่อนข้างใช้ได้ด้วย แล้วระยะหลังเขามาเป็นคู่แฝดเลยครับ กับ Asian เอ เอส ไอ เอ เอ็น ครับ รู้สึกจะทำธุรกิจแบบเดียวกันเดี้ย แล้วก็เวลามาก็มาเหมือนกัน เปี้ย <laughs> ดู ดูขึ้นเหมือนกันเลยครับ มาก็เวลาใกล้เคียงกัน ผมก็ขายทิ้งไปหมดแล้ว เวลาไปซื้อบนยอดนี้ก็เสียวๆครับ กลัวมันไม่ไป แต่ว่าถ้าดูจากกราฟอ่ะ ก็ยังมีแววไป แต่เวลาเล่นบนกราฟด้านบนอย่างนั้นนะครับ ต้องเล่นระวังหน่อย และยิ่งช่วงนี้เป็นตลาดขาลง หมายถึง ตลาดโดยรวมเป็นขาลงค่อนข้างอันตราย ผมก็เลยไม่ค่อยกล้าซื้อครับ เล่นตัวที่เพิ่งขึ้นอาจจะบายใจกว่า ส่วนตัวอื่นก็ไม่ค่อยมีตัวไหนแล้วครับ อ่า อันนี้เดี๋ยวพามาดูตัวที่ผมซื้อไว้นะครับ ก็วันนี้ก็ขาย ที อี จี เอช ทิ้งไป ได้หุ้นมาฟรีๆ สี่ร้อย ตัว แล้วก็เอาเงินไปซื้อ เอส ที พี ไอ อ่า ได้มา สี่พันสองร้อย ตัว มาดูกันว่าจะกำไรหรือขาดทุนในอนาคต ส่วนมากผมจะขายให้เหลือแต่กำไรครับ แล้วก็ปล่อยให้มันวิ่งไป ผมอยากทำอย่างนั้น ลองดูครับว่า พอร์ตมันจะเป็นสีเขียวจริงๆหรือเปล่า ช่วยลุ้นกันด้วยนะครับ